สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องลงใบกำกับภาษีในรายงานภาษีซื้อค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทได้รับใบกำกับภาษีซื้อจากผู้ขาย มีทั้งใบกำกับภาษีที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง จะถามว่าใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้อง บริษัทต้องลงในรายงานภาษีซื้อไหมคะ
ยังไม่ต้องลงครับ ถ้าใบกำกับภาษีที่ได้รับมาไม่ถูกต้อง ต้องส่งกลับไปให้ผู้ขาย แก้ไขให้ถูกต้องก่อนครับ แล้วค่อยลงในรายงานภาษีซื้อ
คือบริษัทติดต่อให้ผู้ขายแก้ไขใบกำกับภาษี แต่ผู้ขายบอกว่าบริษัทไม่แจ้งให้ผู้ขายแก้ไขใบกำกับภาษีภายในกำหนดเวลาที่ผู้ขายกำหนด รู้สึกว่าภายในสามวันหรือเจ็ดวัน นับจากออกใบกำกับภาษีอะไรเนี่ยค่ะ ผู้ขายก็เลยไม่แก้ไขใบกำกับภาษี
กรณีนี้ไม่มีข้อกฎหมายกำหนดให้แก้ไขใบกำกับภาษีภายในกี่วัน ดังนั้นผู้ขายต้องแก้ไขใบกำกับภาษีที่ถูกต้องให้กับบริษัทครับ ถ้าผู้ขายไม่แก้ไขใบกำกับภาษีให้บริษัท ผู้ขายมีความผิดตามกฎหมาย
แล้วถ้าผู้ขายยอมแก้ไขใบกำกับภาษีให้บริษัท บริษัทจะใช้สิทธิ์หกเดือนได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะถือว่าบริษัทเพิ่งได้รับใบกำกับภาษีฉบับที่ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ